อธิบดีกรมทางหลวงชนบท นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2568 ณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ จังหวัดปทุมธานี นายมนตรี เดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นประธานกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายพิชิต หุ่นศิริ รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ด้านบำรุงทาง นายเจษฎา วินสน รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ด้านบริหารและวิชาการ นายยงยุทธ เพ็งเมือง รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ด้านดำเนินงาน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท เข้าร่วมกิจกรรม โอกาสนี้ได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน โดยมีนายพีรพล สอนไข่ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี ให้การต้อนรับ ณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ของบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค คุณตาคุณยายไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณของท่าน จึงขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ท่านเคารพนับถือ จงอำนวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความมั่นคงในชีวิต เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และถ้าท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการและตลอดไปค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณา สละเวลา มาเยี่ยมคนชรา คนชราไม่มีอะไร คนชราไม่มีอะไร จะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณ